ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนวัดกรุงศรีเจริญ ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลนครป่าหมาก อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก เครือข่ายพัฒนาการศึกษาบางกระทุ่มหนึ่ง ข้อมูลบุคลากรและนักเรียน โรงเรียนวัดกรุงศรีเจริญ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายต้นสังกัด โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สามารถนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตามการใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบ และนำผลที่ได้มาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนวัดกรุงศรีเจริญ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น ตามมาตรฐานที่กำหนด มีทักษะชีวิต และสมรรถนะตามที่หลักสูตรมุ่งหมาย และโรงเรียนสามารถสร้างโอกาสทางการศึกษา และเพิ่มการเข้าถึงโอกาสทางการเรียนรู้ วางแผนปฏิบัติงานสอนร่วมกับบุคลากรในสถานศึกษา ได้ให้คำปรึกษา ข้อเสนอแนะ แนวทางการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning เข้าสังเกตการสอน นิเทศการสอน และสะท้อนผลการสอนอย่างสม่ำเสมอ การจัดการเรียนการสอน และการวัดประเมินผลของครูมีความยืดหยุ่น ด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย มีหลักฐานร่องรอยของการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง ส่งผลให้โรงเรียนวัดกรุงศรีเจริญ เป็นโรงเรียนส่งเสริมบุคลากร ให้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามนโยบายและจุดเน้น สนับสนุนให้ครูและบุคลากร ผลิตสื่อ นวัตกรรม และนำสื่อนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning และผู้เรียนมีทักษะในการคิด และสร้างนวัตกรรมได้ ส่งผลให้บุคลากรมีความสามารถในการผลิตนักเรียน ได้เรียนรู้ผ่านสื่อการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ และเกิดการเรียนรู้จากสิ่งที่สนใจ ดำเนินการนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการนิเทศชั้นเรียน เพื่อกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ครูมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การสอนมีประสิทธิภาพ เกิดความร่วมมือในองค์กร ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการนำผลการนิเทศไปปรับปรุงและพัฒนาการสอนต่อไป ส่งเสริมบุคลากรในการทำวิจัย โดยกำหนดให้ครูผู้สอนนำกระบวนการวิจัยมาใช้ในการแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้บุคลากรทุกคนเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง เพื่อสร้างหรือพัฒนานวัตกรรมรูปแบบการสอนใหม่ หรือกิจกรรมที่ตอบโจทย์ความต้องการของนักเรียน